สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาว YouTube ครับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ Studio นะครับ วันนี้ ผมพาพี่น้อง FC ชาวหนังกลางแปลงครับ คนที่มี ใจรักด้านเครื่องเสียง คนที่ชอบหนังกลางแปลงครับ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาอยู่ที่ บ้านกลันทะ ตำบลสำโรงครับอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังติดตั้งครับผม เป็นหน่วย12ล้อครับ12ล้อนะ <laughs> นี่ครับ วันนี้ก็เป็น super big นันทวันภาพยนตร์ครับ D955 สุรินทร์นะครับ พี่น้อง จอใหญ่อลังการตะการตาครับ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับคืนนี้พี่น้อง โอ้ สไลเดอร์ก็แดนเต็มที่เลยนะ <laughs> อยากจะนับ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันครับ แม่ค้าแม่ขายก็แน่นเปี้ยเหมือนเดิมครับพี่น้อง แน่นทุกงานครับ นี่ โอ้
ทำสไลเดอร์มาปีที่แล้วยังไปไหนมีแต่หมอทุกวันนี้เลิก
ทีมงานก็กำลังติดตั้ง ระบบนะครับพี่น้อง โอ้เขาผูกเชือกแดงไว้ทำไมนี่ เขาให้เข้าบ่ <laughs> อ๋อ สงสัยเขาไม่ให้เข้าหรือเปล่านะเย้ สนำนะ บรรยากาศครับติดตั้ง นี่นะ ตั้งจอตั้งตู้เรียบร้อยครับตอนนี้ ก็เหลือทีมงานกำลังติดตั้งระบบไฟครับ นี่ครับ เป็นกลางอเมเจอร์นะพี่น้อง ข้างละ8ดอกเฮ้ย <laughs> ข้างละ8ดอกทา ข้างละ8ใบครับ ตู้เบสก็จะเป็นผีด้านหลังนะ สวัสดีครับอ๋อ
เรามาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียว
เรามาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวไม่กล้าเข้าครับ เขากั้นเชือกอยู่ไม่กล้าเข้า <laughs> นี่ครับ งานนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟ 150 ES ครับ หรือว่า 150 ES เดนโยของทีมงานนัทวุฒิพาวเวอร์นะครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ จะนาบ รถนี้นี่บรรทุกเครื่องปั่นไฟโดยเฉพาะครับ สวยงามมากเลย โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับนันทวันภาพยนตร์เนี่ย โอ้บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับเตรียมงานเยอะมากเลย <laughs> โอ้เยอะครับเยอะ มาก่อนได้เปรียบครับพื้นที่แคบๆอย่างนี้เข้าออกยากนะ <laughs> นี่ครับ ฝั่งนี้ก็นู้น ตั้งแต่ปากทางพุ่นแล้ว นี่ครับ ฝั่งนี้ก็นู่นครับปากทางนู่นเหมือนกันนะรถผมจอดอยู่ข้างนอกคุณแล้ว เข้ามาไม่ได้ครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับพี่น้อง โอ้ ดะจนาบ อยู่ในช่วงติดตั้งครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ โอ้
บ้านตุนาอยู่เลย
โอ้บัตรอยู่หลังสบันโมงกีไล่ตะรัวไล่ตะรัวรถดำ
ตู้พังงา เมนเตไทยกมุม
<laughs> นี่
ตัวไทยแต่น้องมุก
นี่
เอกตัวไทยแต่น้องมุกน้องมุกไหนกี่หนูเนาะ
เอ๊ะ
ไทยแต่น้องมุกไหน
ตั้งตรัวกระหม่อมคละ
แต่สมัยเมียนตีมันนี่ไอเตอ
น่า
เมียนตีมันนี่ไอเตอบอรถดำเนอ
นะ มาแนะนำมาลักด้วยหน่อย
แน่
จานสวัสดีครับ โอ้ ทุอุเลยเนาะ สรุปบูล <laughs> ยี่เอาละออเลยเนาะ โอ้ทีมงานนี้เอาละออมากเลยนะ นี่ สุดยอดครับสุดยอด D955
คือมันชงคนไหน
ใบบัด <laughs> วิ่งหมด
เศรษฐีสามช่องธรรมดานะ
นี่
รอ บะเธอห้องมาห้องที่ตุกเจ็ดสตางค์
นี่
ธนาคารมันเอ้ยได้มาตรวจสอบ
<laughs> บลาฟังกันนะ โอ้ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับพี่น้อง จะนับครับจะนับ นะครับบรรยากาศโดยรอบๆครับ ตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นแม่ค้าพ่อค้านะเยอะมากเลย <laughs> พ่อค้าแม่ค้านี่ ถ้านับไป300 เมตรได้นะ <laughs> 300 เมตรได้นะ เจริญขลัง สักครู่น่าจะมีเสียงครับพี่น้อง ระบบ power ระบบสายลำโพงเรียบร้อยครับนี่ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเดินเก็บระบบไฟนะครับไฟแสงสี ไฟหน้าจอไฟข้างจอบนจอครับน่าจะโอเคแล้วแหละ ก็เหลือ ความพร้อม JD พร้อมอะไรก็สตาร์ททันทีใช่ไหมครับ
ยังไม่อาบน้ำเลย
ยังไม่อาบน้ำเลยอู้
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
เกียรติทิศแล้วนี่
นี่
<laughs>
อาบทุกวัน
เมียนบอ
เป็นหน้าเป็นตาแกองค์กร
<laughs> สนอมนะเอาทุกวัน
บอกไม่น้อยจิ้มงูตึกบ้านหน่อยอัดตึกหน้าบ้านนี่
นี่ <laughs>
บันปรีบ เราดูตะเวทีแกแล้วตอดตึกหน่อย
แล้วอัดตึก บานปลอยตึกเจงคลาด้วย
นี่ขนาด งูตึกสองใบแต่มันก็แม่นกระหม่อมเจ็บอย่างกระเมงหน่อยไม่น้อยมันสามารถงูตึกแต่กระหม่อมเจ้านะมันเข้าใจ
นี่ แม่นบอกจักแม่งกูตื้อได้จัง
ว่าทางอัดตึกไอ้ยี่มือเนี่ย
<laughs> งั้นเราต้องอดน้ำตามเขา ถึงจะได้มีกระหม่อมเจี๊ยบ
ที่เลี้ยงอะไรเกี่ยว
ที 5,500 1 2 3 4 5 6 แท่น มาสเตอร์ดีไซน์ครับ MA 5,000 1 2 3 4 แท่นครับ จะนับนะมานายเว้ย
จับได้ดิ้นขาเลย
<laughs> เดี๋ยวกระจกแตกว่ะ
อย่าเสียงเลย ที่งานปอเปียกเขาจะมาที่
<laughs>
เตี้ย
นี่ครับ น่าจะพร้อมรอสตาร์ทเครื่องฝันแล้วครับ ฮะ ใครอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไกล <laughs> อะไรกันเยอะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ ก็มาให้กำลังจิตกำลังใจทีมงานนันทวัน D955 ได้ครับผมที่บ้านกลันทะ ใช่ไหมนี่ บ้านกลันทะ ตำบลเมือง โอ้ ตำบลสุริย ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ย สุรินทร์นะครับ โอ้ ใหญ่คอใหญ่เตรานี่ไง บ้านกลันทะ ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะมาให้กำลังใจทีมงานได้ครับผม คืนนี้จัดหนักจัดเต็มทุกพื้นที่ครับผม กับนันทวันภาพยนตร์ D955 ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ